สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเนื้อหาข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ คู่ระหว่าง Manchester United ทีมเยือนนะครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับเจ้าบ้านนะครับ จบกันไป0-0นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีในเรื่องของภาพเหตุการณ์การทำประตูมาให้ดูนะครับเพราะว่า มันไม่มีผลสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเคาะประเด็นกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง7ประเด็น หลังเกมซึ่ง เรื่องแรกนะครับ เกมวันนี้นะครับทั้งคู่ก็คือทั้งอาร์เซนอลเจ้าบ้านแล้วก็แมนยูทีมเยือน ทั้งคู่เนี่ย จัดชุดเต็มนะครับจัดชุดที่ดีที่สุด ออกมาเจอกันเลยนะครับไม่มีการจัดแบบ rotation นะครับแมนยูก็เอาคาวานี่เอาบรูโน่เอาเฟร็ดเอาแม็กโทเมนีแรดฟอร์ดบ็อกบาจัดเต็มให้ นะครับแนวรับก็มาชุดผู้เล่นตัวที่ดีที่สุดณเวลานี้ ลงเล่นพร้อมกัน ในฝั่งของทางอาร์เซนอลก็จัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด ลงเล่นเช่นเดียวกัน นะครับก็ถือว่าเกมวันนี้ภาพรวมถือว่า เป็นเกมที่สนุกนะถึงแม้ว่าจะเสมอ 0-0 แต่ว่ามันเป็นการเปิดบอลเข้าแลกกันเหมือนกันหลายต่อหลายครั้งนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันไม่ดีเท่านั้นเอง นะครับผมคิดว่า 0-0 แต่ว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลย ในมุมมองผมนะครับนี่คือประเด็นเรื่องแรกก็คือ การจัดเต็มนะครับของทั้งคู่แสดงให้เห็นว่าต้องการ 3 แต้มทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่า ผมคิดว่าการมาเยือนอาร์เซนอลในช่วงเวลาเนี้ยช่วงที่อาร์เซนอลฟอร์มดีด้วยเนี่ยนะครับผมคิดว่าการแบ่งแต้มเนี่ยถือว่าก็โอเคแล้วนะครับนะภาพรวมถือว่าโอเคแล้วนะครับแบ่งแต้มกันได้ก็ดีกว่าแพ้ นะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ครับก็คือคุณภาพของตัวริมเส้นทั้งสองข้างนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าระบบแรกเนี่ยเอาป็อกบา นะครับไปเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายแต่ว่าพอแม็กโทเมนีเจ็บเนี่ย ก็มีการ จับป็อกบาลงมาเล่นกองกลางลึกเหมือนเดิมนะครับเป็นกองกลางคู่กับเฟสแล้วก็เอามาซิยาลงมาเป็นริมเส้นฝั่งซ้าย แรดฟอร์ดฝั่งขวา นะครับซึ่ง ถ้าเราพูดถึงภาพรวมตัวริมเส้นก็ยังเหมือนเดิมแหละก็คือคุณภาพยังไม่มากพอแล้วก็มีการพูดถึง การเล่นของทางแรดฟอร์ดในเกมวันนี้ด้วยนะครับเรื่องของการตัดสินใจ นะครับรวมทั้งในเรื่องของคุณภาพนะครับโอเคมาซิยาลเนี่ยเราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าคุณภาพ มีออกมาเป็นอย่างไรบ้างแต่แรดฟอร์ดการที่เอาแรดฟอร์ดไปเล่นด้านขวาเนี่ย มันดูเหมือนกับเป็นการลดคุณภาพแรดฟอร์ดเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าแรดฟอร์ดพอไปอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเราจะได้เห็นว่าการประสานงานกับทางลุคชอแล้วก็การเติมเกมรุกทำเกมรุกของเขาจะดูดีกว่าด้านขวาอีกนะครับถ้าเกิดแรดฟอร์ดมายืนริมเส้นฝั่งซ้าย นะครับนี่คือการจัดตำแหน่งตัวริมเส้นหรือว่าการทำหน้าที่ของริมเส้นทั้งสองข้างยัง ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็ยังมีคุณภาพที่ไม่มากพอนะครับเป็นอีกเกมที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน นะนี่คือประเด็นที่2นะครับแล้วก็ประเด็นที่3ครับก็คือเกมวันนี้แมนยูมีโอกาสจบอยู่ครับแบบจ่อๆเหมือนกันอย่างเช่นจังหวะของคาวานี่จังหวะของวันบิซาก้าที่เติมขึ้นมาจังหวะของทางแรดฟอร์ดที่มีโอกาสโล่งๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เลือกยิงจังหวะแรกแล้วก็อีกหลายจังหวะเลยนะครับที่เราได้เห็นกันแบบน่าจะเป็นประตูแต่ว่าเราทำกันไม่ได้ นะครับจบได้ไม่ดีพอคาวานี่ก็วันนี้ก็ไม่ใช่วันของเขาด้วย นะครับปกติคือคาวานี่มีโอกาสแต่ละครั้งก็ต้องอย่างน้อยๆก็ต้องเข้ากรอบแหละต้องมีลุ้นนะครับแต่ว่านี่ก็คือไม่ใช่วันของเขานะครับแล้วก็ผู้เล่นอีกหลายคนที่พยายามยิงอย่างเช่นเฟร็ดอย่างเงี้ยก็ยิงได้ดีแต่ว่าสุดท้ายก็โดนแบรนด์เรโน่ปัดออกไป นะครับแบบสุดปลายมืออย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสอาร์เซนอลเองก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แมนยูก็มีโอกาสเข้าทำจังหวะสุดท้ายก็ไม่ได้อีกนะครับถือว่าภาพรวมนัดนี้แมนยูก็ ไม่สามารถจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายได้นะครับจังหวะสุดท้ายไม่ดีกันเองนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสแต่ว่าจบไม่ดีกันเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 4 ก็คือการที่ Manchester United พบกับอาร์เซนอลยังคงเป็นงานยากอยู่เสมอนะครับ ผมได้มีการเคาะสถิติในช่วง 4-5 เกมนัดหลังที่แมนยูพบกับอาร์เซนอลมาแล้วก่อนเกมนะครับซึ่ง เรื่องของสถิติ 4-5 นัดหลังมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อไม่นานเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ การที่แมนยูเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยสถิติการดวลกันเนี่ยสูสีกันมาก นะครับแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเกมวันนี้นะครับก็เป็นงานยากของแมนยูอีกครั้งในยามที่เจอกับอาร์เซนอลในยุคหลังๆนะครับนี่คือประเด็นที่4นะครับที่เราเอามาเคาะกันนะครับ ส่วนประเด็นที่5ครับก็คือเรื่องของฟูลแบ็กนะครับนัดนี้เรามีการเติมจากผู้เล่นฟูลแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยนะครับก็เติมตามปกตินั่นแหละนะครับอาจจะมีบางจังหวะครับที่เติมขึ้นมาแล้วก็น่าจะ cross ได้ดีๆแต่ว่า cross ไม่ได้นะครับแต่ก็เราได้เห็นวันบิซาก้าเติมขึ้นมา โหม่งแบบจ่อๆแบบโล่งๆเหมือนกันนะครับมีพื้นที่ให้โหม่งแล้วกันนะครับแต่ว่าเสียดายครับโหม่งไม่เข้าแล้วก็มีหลายๆจังหวะที่วันบิซาก้าเติมขึ้นมาสวยๆลูกชอเช่นเดียวกันนะครับหลังๆมานี้เราได้เห็นการเติมจากแบ็คทั้งสองข้างดีๆสวยๆหลายครั้งแต่เพียงแต่ว่า เรื่องของโอกาสสุดท้ายครับจังหวะสุดท้ายเรื่องของการคอสบอลถ้าทำได้ดีกว่านี้มันจะ perfect กว่านี้ครับหรือว่าขึ้นมาแล้วก็มีในเรื่องของการจบสกอร์เมื่อมีโอกาสอย่างเช่นวันบิซาก้าจบสกอร์ได้ด้วยมันจะ perfect กว่านี้ครับแต่ว่า นัดนี้แล้วก็ก่อนหน้านั้นยังทำได้ไม่ดีพอในเรื่องของการ เปิดบอลหรือว่า เรื่องของการมีส่วนร่วมในการทำประตูต่างๆนะครับแต่ว่าเติมขึ้นมาดีแล้วแหละนะครับเหลือเพียงแค่จังหวะสุดท้ายเนี่ยถ้ามีส่วนร่วมเรื่องของประตูด้วยเนี่ยจะ perfect เลย นะครับนี่คือประเด็นที่ 5 ที่เราเอามาเคาะกันนะครับ ส่วนประเด็นที่ 6 ครับก็คือผลงานของแมนยูในการเจอกับทีม Big Six เนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่ นะครับในการเจอกับสเปอร์ chelsea อาร์เซนอลซิตี้ Liverpool อย่างเงี้ยนะครับก็คือภาพรวม ในช่วงที่เจอกันมาเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าเป็นงานยากในการที่โอเล่เนี่ยพาทีมเจอกับกลุ่ม Big Six ก็ ยากอยู่เสมอ นะครับยังแบบ ไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบ เป็นผลสกอร์ที่น่าประทับใจเลยนะอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 7 นะครับก็คือ นัดนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนักเตะเนี่ยนะครับมีการพูดถึงกันคือมันมีอีกมุมหนึ่งนะบางคนอาจจะมองว่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตอนจังหวะที่แม็กโทมินีได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกถ้าเปลี่ยนตามตำแหน่งนะดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยถือว่า ถ้าเกิดจะส่งลงเล่นเนี่ยส่งได้นะครับแล้วก็เป็นเกมที่น่าจะเหมาะกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วยเพราะว่าเป็นเกมที่ต้องใช้พละกำลังด้วย นะครับในเรื่องของการวิ่งไล่ในเรื่องของการวิ่งเคลื่อนที่นะครับแต่ทีนี้นะครับโอเล่กลับไปเปลี่ยนแผนมาใช้ 4-2-3-1 จริงๆบ็อกบาก็ไปยืน 4-2-3-1 อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็หุบเข้าหุบออกนะเพียงแต่ว่าตอนเปลี่ยนมาเซียลงมาเนี่ยมันก็เป็น 4-2-3-1 ปกติเลยนะครับเป็นตัวริมเส้นธรรมชาติและไม่ต้องหุบเข้าหุบออกบ่อยครั้งละ นะครับก็มีการมองแย้งหน่อยว่าทำไม ไม่เอาดอนนี่ฟานเดอร์เบกมาแทนตำแหน่งของแม็กโทมินีไปนะครับเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่ง นะครับแต่ว่าโอเล่ไม่ได้เลือกเสี่ยงแบบนั้นนะครับแล้วก็เลือกใช้มาเซียลงมาแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ตามระเบียบกันไป นะครับก็นี่คือการตัดสินใจ เรื่องที่7นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นของโอเล่นะครับหลังจากที่แม็กโทมินีได้รับบาดเจ็บนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ7ประเด็นที่เอามาเคาะกันนะครับภาพรวมอย่างที่ผมบอกกันไปแหละนะครับเราก็ไม่ได้เล่นแย่นะครับ เราไม่ได้แบบว่าไม่มีโอกาสเลยนะเรามีนะครับแต่ว่ามันก็จบไม่ได้นะครับเราก็สุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่าการมาแบ่งแต้มกับอาร์เซนอลในบ้านอาร์เซนอลก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่อาร์เซนอลเขาฟอร์มดีด้วยเราต้องเข้าใจแบบนี้นะครับนะ ก็โอเคครับไว้ว่ากันเกมหน้านะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของอามัดเดียโลกันหน่อยนะครับก็ ล่าสุดเนี่ยอามัดเดียโลครับไปลงเล่นให้กับชุดไม่เกิน23ปีนะครับในเกมที่ Manchester United เนี่ยพบกับ Liverpool นะครับซึ่งเกมดังกล่าวนะครับ ก็ทางอามาเดียโลเนี่ยสามารถทำประตูได้ด้วยนะครับถึง2ประตูด้วยกันผลสกอร์ออกมาก็จบเกม6-3นะครับแมนยูชนะได้ ซึ่งอามาเดียโลภาพรวมผมไปนั่งดูคลิปมาละ นะครับก็ได้ดูในเรื่องของ skill ความสามารถเฉพาะตัวมีความเร็วเทคนิคดี นะครับครองบอลได้ก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ต้องแก้ไขเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับอย่างที่ผมมองนะครับในมุมมองผมเนี่ยก็คือ เรื่องของการที่เจ้าตัวเก็บบอลไว้กับตัวนานนะครับในหลายจังหวะนะฮะซึ่ง เล่นให้กับชุดเยาวชนเนี่ยมันเล่นได้นะครับในการเก็บบอลไว้กับตัวนานแต่ว่าเพราะฉะนี้ถ้าเกิดอามาดเดียโลเนี่ยขึ้นไปสู่ทีมชุดแรกแล้วก็ไปเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยหรือว่าขึ้นไปเล่นกับทีมชุดแรกแล้วกัน นะครับการที่เก็บบอลไว้กับตัวนานๆแบบนี้ถ้าคุณครองบอลได้ไม่เหนียวพอ นะครับเก็บบอลได้ไม่เหนียวพอเนี่ยคุณอาจจะโดนชนกระเด็นก็ได้หรือว่าเสียบอลแบบง่ายๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องมีการออกบอลให้เร็วกว่านี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะเลือกเล่นแบบ น้อยจังหวะนะครับทำนองนั้นนะนั่นคือมุมมองผมที่ผมมองมาแต่ว่าด้วยในเรื่องของสไตล์การเล่นนะครับผมก็พอเข้าใจได้เกี่ยวกับผู้เล่นสไตล์แบบนี้นะครับมันก็ต้องมีบางจังหวะที่เก็บบอลไว้กับตัวนานหน่อยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตัดสินใจแหละบางจังหวะที่ควรที่จะจ่าย แต่ว่าดันไปยิงทำนองนั้นนะครับจังหวะแบบนี้นะฮะก็คือเพื่อนในทีมเนี่ยก็มีการบ่นอยู่บ้างนะครับจากคลิปที่ผมมองนะครับก็ ในเกมวันนี้นะครับนอกจากอามัดเยโร่ที่เด่นแล้วเนี่ยนะครับว่ากันว่าก็ยังมีในส่วนของโจฮูกิลนะครับที่เด่นด้วยที่เป็นกองหน้าซึ่งโจฮูกิลเนี่ยคือผลงานดีครับแล้วก็มีการโปรโมทค่อนข้างเยอะนะครับว่าผลงาน น่าจะมีการผลักดันขึ้นมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็รอดูกันแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าถึงเวลาที่จะต้องปั้นแล้วนะครับซีซั่นหน้าต้องมีการเรียกใช้แล้วก็คือฮันนิบาลเมดบรีนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับกองกลางตัวกลางนี่แหละ นะครับก็อยากให้ดันขึ้นมา มาเป็นตัวหมุนเวียนมาเป็นกำลังสำรองให้กับบรูโน่ก็ได้นะครับก็ลองใช้ดูนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าการผลักดันดาวรุ่งรายเนี่ยน่าจะ work ในมุมมองผมนะครับแล้วก็ยังมีดาวรุ่งรายอื่นนะที่เล่นได้ดีอย่างอานาลภูเมาอย่างเงี้ยนะครับก็ทำได้ดีด้วย นะครับดาวรุ่งโดดเด่นเยอะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปแหละก็คือชุดเยาวชนอาจจะดีแต่ว่าพอเข้าสู่ทีมชุดแรกมีส่วนร่วมกับทีมชุดแรกเนี่ยเราไม่ทราบเลยครับว่ามันจะมาในทิศทางไหนซึ่งเราก็เห็นมาเยอะใช่ไหมครับว่าดาวรุ่งหลายๆคนเล่นให้กับชุดเยาวชนเล่นดีแต่ว่าพอขึ้นสู่ทีมชุดแรกเนี่ยนะครับมันก็อีกแบบหนึ่งคนละเรื่องเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ไปไม่รอดแหละนะฮะก็มีน้อยคนนะครับที่จะประสบความสำเร็จเนาะนะครับแต่ว่าก็ให้กำลังใจกันไปนะครับโดยเฉพาะอามัดเดียโลเนี่ยนะครับที่โอเล่ก็คาดหวังไว้นะครับว่าจะเก็บเอาไว้ใช้งานเองก็รอดูกันนะครับว่าจะมีโอกาสช่วงเกมนัดไหนนะครับตอนนี้ก็ ยิงโชว์ไปแล้ว 2 ประตูนะครับ แล้วก็ผลงานโดดเด่นด้วยในเกมนัดล่าสุดที่ทางอามัด ดิยัลโล่ลงเล่นให้กับชุดไม่เกิน 23 ปีนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ